ครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเมษนะครับชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดช่วงวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกปีนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับส่วนผู้ที่เป็นลัคนานะครับ ที่เป็นลัคนาราศีเมษนะครับก็แนะนำให้ชมใน คลิปที่เป็นช่วงวันเกิดของท่าน จะดีกว่านะครับหากว่าท่านไม่ได้เกิดในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเหตุผลของการที่ไม่มีการอ่านดวงร่วมกับชาวลัคนาราศีนะครับก็จะมีบรรยายให้เหตุผล อยู่ในช่องของคอมเมนต์นะครับก็ไปอ่านความเข้าใจ นั้นได้นะครับ ก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นผู้ที่เป็นราศีเมษนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับก็เป็นการพยากรณ์ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคลิปที่แล้วนั้นก็มีการพยากรณ์ไว้ถึงวันที่2สิงหาคมนะครับส่วนคลิปนี้ก็ พยากรณ์ดวงต่อไป9วันนะครับก็ตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่11สิงหาคมนะครับก็เป็นเวลา9วันด้วยกันนะครับ และก็การเปิดไพ่ก็เช่นเดิมนะครับก็ใช้ไพ่3สำรับเช่นเดิมนะครับเพื่อเป็น สร้างพลังบวกๆให้กับการเปิดไพ่นะครับเพื่อขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับลูกดวงทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับและก็ ก่อนจะมีการเปิดไพ่บันทึกคลิปนี้นะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เป็น เกิดสิ่งดีๆกับทุกๆท่านเช่นกันนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับการพยากรณ์คำพยากรณ์ออกมาก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับก็ขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับและก็ทุกๆวันนะครับทุกๆเช้าก็ให้มีอารมณ์จิตใจ จิตใจแจ่มใสเบิกบานนะครับสร้างพลังงานบวกพลังงานดีๆยามที่เราตื่นนอนขึ้นมานะครับเพื่อได้เป็นมีพลังบวกดีๆในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาและก็การก้าวไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่ธุรกิจการงานของท่านนั่นเองนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษนะครับในช่วง9วันตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 11 สิงหาคมนี้นะครับชาวราศีเมษจะเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักนะครับมาดูกันในเรื่องของการงานก่อนนะครับทิศทางการงานในช่วง9วันนี้ของชาวราศีเมษนั้น จะเป็นไปในรูปแบบใดนะครับ ชาวราศีเมษนะครับ ดวงวันที่3ถึง11สิงหาคมนี้นะครับ การ งานของท่านอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มีการจบสิ้นลงนะครับหรือมาหาการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นแบบที่ จับพลันตันด่วนเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่เข้ามาให้กับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะครับที่มีเข้ามานะครับอาการเรื่องของการโยกย้ายที่ทำมาหาเลี้ยงชีพที่ประกอบสัมมาอาชีพนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นบางคนก็มีการโยกย้ายไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะครับที่เกิดขึ้นแบบที่ท่านยังไม่เคยวางโครงการมาก่อนได้เช่นกันที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งอาจจะมีการ ยุติลงกับในสถานที่เดิมแบบฉับพลัน ทันด่วนนะครับหรือการจบอะไรที่ไม่ดีที่ผ่านมานะครับของชาวราศีเมษถ้าว่ามีอะไรที่มันไม่ดีในเรื่องของการงานนะครับก็จะมีการจบสิ้นลงเพื่อที่จะก้าวไปสู่ในทิศทางที่ดี ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่มีเข้ามานะครับกับการจบสิ้นลงแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาที่จะไปสู่อนาคตของความสำเร็จความเติบโตมั่นคงต่อไปที่ดีนะครับไปสู่กองผลกองชัยชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานตำแหน่งประจำหรือบางคนนะครับที่บางที อาจจะ งานที่ทำมานั้นอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับหรือว่าทำ ไปแล้วก็เกิดความยุ่งยากลำบากใจก็จะมีการยุติลงแล้วก็ไปเริ่มต้นกับงานใหม่ๆหรือธุรกิจอะไรที่มันไม่เติบโตนะครับที่ชาวราศีเมษเผชิญอยู่ก็จะมีการจบสิ้นลงแล้วก็ไปเริ่มต้นกับธุรกิจใหม่ๆอะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นทิศทางที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานบางงานบางชิ้นบางโครงการนะครับที่บางทีมันทำอยู่แล้วไม่ตอบโจทย์นะครับก็จะมีการจบสิ้นลงได้เช่นกันเพื่อกับเริ่มต้นกับงานอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับ ก็เป็นทิศทางใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ Two of Pentacles 2เหรียญนะครับในการที่จะสร้างอะไรที่ให้เกิดความเติบโตให้เกิดความเติมเต็มใน เส้นทางการงานที่จะไปสู่ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ คนที่ว่างงานอยู่นะครับก็อาจจะหมายถึง จบสิ้นในเรื่องของการว่างงานลงในช่วง9วันนี้นะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ จบสิ้นสถานะของการว่างงานลงแล้วก็มีงานเข้ามานะครับ ทำให้ เริ่มต้นกับการมีงานทำแล้วก็มีเงินหมุนเวียนไหลเข้ามาเป็นรายได้รายรับที่จะมีการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้าง ช่วงของการที่จะทำงานหาเงินให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็เป็นช่วงของการเริ่มต้นของการมีงานทำที่จะเกิดขึ้นในกับชาวราศีเมษนะครับ แล้วก็บางคนก็รอหุ้นส่วน Two of Wands สองไม้เท้านะครับ การงานหรือธุรกิจที่รอผู้มาช่วยเหลือเข้ามาช่วยสนับสนุนก็มาร่วมหุ้นลงทุนด้วยกันอาจจะรอในเรื่องของการที่จะมาคุยมาปรึกษามาเจรจากัน นะครับหรือรอข้อความที่จะติดต่อในการประสานงานเพื่อให้การงานหรือธุรกิจนั้นเดินหน้าด้วยความเข้าใจหรือเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนที่จะให้เป็นไป ด้วยกันนะครับ ก็ไปสู่กองความเด่นดังเติบโตต่อไปนะครับอะไรที่มันไม่เหมาะสม ไม่สมดุลก็จะมีการปรับฟื้นฟูอะไรที่มันเคยฟุบเคย ไม่โดดเด่นนะครับก็จะไปสู่กองการพัฒนาที่ดีนะครับเกิดความสมดุลขึ้นเป็นที่ยอมรับขึ้นเป็นมีชื่อเสียงขึ้นมาในช่วง9วันนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นการ ชุบฟื้นให้สู่ความเด่นดัง เป็นที่ยอมรับต่อไปนั่นเองนะครับให้เกิดผลงานที่ดีๆขึ้นมานะครับ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะครับก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์การบริหารงานจัดการของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตำแหน่งประจำหรือว่าเป็นธุรกิจของท่านสำหรับคนที่มีธุรกิจนะครับก็จะมีการบริหารงานให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก็เกิดความสำเร็จด้วยความรู้ด้วยความสามารถปราดเปรื่องของท่านที่ดีการคิดที่แยบยลการวางแผนที่มีกลยุทธ์ต่างๆที่ดีนะครับบริหารงานได้ด้วยดีนะครับ ก็สู่ของความสำเร็จเติบโตที่จะมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า กับความรู้ความสามารถกับการลงทุนกับการเปลี่ยนพยายามกับการบริหารของท่านที่ดีนั่นเองนะครับ และก็ก้าวออกจากสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากในเรื่องของการงานที่งานอะไรที่มัน เป็นเรื่องของความ ยุ่งยากลำบากนะครับก็มีการจบสิ้นลงนั่นเองนะครับยุติกับสถานการณ์นั้นนะครับใครที่อาจจะที่ผ่านมาการงานนั้นเดินมาด้วยความยุ่งยากลำบากทำอะไรก็มีอุปสรรคปัญหาติดขัด สำหรับบางท่านนะครับที่มีปัญหาส่วนคนที่ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ เป็นที่ยุ่งยากลำบากใจอะไรนะครับส่วนคนที่มีปัญหาบ้างที่ผ่านมานะครับก็จะ ก้าวออกจากสถานการณ์ของความ ติดขัดไม่ราบรื่นนั้นนะครับก็ ออกจากสถานการณ์นั้นไปสู่ของความการบริหารที่ดีเดินไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมีความเด่นดัง เป็นที่เห็นประจักษ์แก่สายตาต่อไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ 8ดาบนะครับ แล้วก็ Nine of Cups 9อัศวินถือถ้วยนะครับ ก็ งานของท่านก็เป็นไปเดินหน้าไปได้ด้วยดีต่อไปนะครับถ้าว่าอะไรที่ผ่านมา กับการบริหารงานของท่านนั้นที่มันสร้างความอึดอัดสร้างความยุ่งยากลำบากใจบางทีเสนอ อะไรออกไปแล้วทำให้เกิดความไม่ที่ยอมรับสักเท่าไหร่ที่ผ่านมานะครับหรือบางทีก็แสดงความคิดเห็นอะไรออกไปไม่ได้สำหรับบางคนนะครับ ที่แสดงออกไปแล้วก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับบางทีก็ต้องนิ่งเงียบเก็บเอาไว้กับความคิดแนวความคิดของตัวเองนะครับ ก็ทำให้เกิดสถานการณ์ของความยุ่งยากที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ก้าวออกไปนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจที่ดีนะครับมีความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันที่ดีต่อไปนะครับที่จะมุ่งไปสู่ของความเป้าหมายที่เป็นความสำเร็จความมั่นคงความโด่ง เด่นดังต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับก็เรียกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับกับการยุติกับสถานการณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับปรับสมดุล ให้ เกิดขึ้นนะครับ2เหรียญเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับการหนึ่งดาบนะครับที่มีเข้ามานะครับการบริหารการดูแลการจัดการที่ดีแล้วก็รอผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้เข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการงานนะครับก็ช่วยส่งเสริม ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีให้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนั่นเองนะครับก็ไปสู่ความ เด่นดังโด่งดังต่อไปนะครับเป็นงานที่มั่นคงต่อไปธุรกิจที่สร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีการดูแลรัก ด้วยงานที่ท่านเอาใจใส่นะครับแล้วก็เป็นงานที่พึงประสงค์ที่ดีนะครับส่วนคนที่มีการเริ่มต้นงานใหม่ที่มีงานเข้ามานะครับก็เป็นการ ได้รับโอกาสกับการงานที่รักที่ชอบที่พึงพอใจนะครับที่จะทำให้ท่าน นั้นมีความรักความใส่ใจและก็ทุ่มเทเดินหน้าไปด้วยความ มั่นคงในเรื่องของการงานที่ดีนั่นเองนะครับ คนที่เป็น งานเดิม ที่ มีปัญหานะครับก็มีการยุติลงกับปัญหาและก็ไปสู่ของ การเริ่มต้นใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จ ต่อไปนะครับเป็นการฟื้นฟู ขึ้นมาใหม่นะครับเรียกว่าทำให้ ธุรกิจการงานนั้นมีความเติบโตขึ้นมา เปล่งประกายเจิดจ้าในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับส่วนงานที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ยังได้รับการดูแลต่อไปมีการเอาใจใส่ด้วยความ ทุ่มเทที่ดีนะครับก็ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ก็ทำให้งานนั้นก็มีความมั่นคงคืบหน้าต่อไปที่จะสร้างผลของค่าเม็ดเงิน อย่างมั่นคงนะครับ ที่จะได้รับอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อย นะครับที่กับการที่จะประคับประคอง การทุ่มเทกับการดูแลงานของท่านให้เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยความมั่นคงต่อไปนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือเรื่องของการงานของชาวราศีเมษนะครับในช่วง 9 วันวันที่3ถึง11 นี้นะครับก็ เป็นทิศทางที่ดีนะครับคนว่างงานก็มีโอกาสในเรื่องของการได้มีงานทำเข้ามานะครับคนที่งานมั่นคงอยู่แล้วก็มีการรักษาสมดุลนั้นให้เป็นไปอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนที่ผ่านมาถ้าว่าสถานการณ์ของ ความยุ่งยากลำบากใจต่างๆที่ผ่านมานะครับก็จะก้าวออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ก้าวไปสู่ความเติบโตความ เดินหน้าต่อไปด้วยความรุ่งเรืองตามลำดับขั้นต่อไปนะครับเป็นไปอย่างเหมาะสมให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับสู่การเจิดจ้าเปล่งประกายให้เกิดขึ้นกับ ชาว ราศีเมษต่อไปนะครับแล้วก็สู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมษนั่นเองนะครับทีนี้ก็มาดูในเรื่องของการเงินนะครับ แม้ว่าทิศทางของการงานที่เกิดขึ้นจะส่งผลในเรื่องของทิศทางการเงินนะครับแต่ มาดูกันเพิ่มเติมนะครับว่าการเงินของชาวราศีเมษในช่วง9วันนี้นั้นทิศทางการเงิน จะดีมากน้อยแค่ไหนหรืออะไรที่มีต้องก็ควรระวังในเรื่องของการเงินบ้างนะครับ Six of Swords อกดาบนะครับใครที่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการเงินนะครับก็จะมีการก้าวออกไปจากสถานการณ์ของความมีปัญหานั้นนะครับความยุ่งยากเหล่านั้นก็จะคลี่คลายออกไปนะครับก็มีคนที่ยื่นมือก็มาช่วยเหลือนะครับก็ บางคนก็จะมีปัญหาในเรื่องการเงินที่ผ่านมานะครับกับการงานที่มีความยุ่งยากลำบากใจนะครับที่บางทีงานก็ทุลักทุเล เป็นกระต้นกระแท่นไม่ค่อยเติบโตเท่าที่ควรนะครับก็จะแล้วก็ส่งผลในเรื่องของทิศทางทางการเงินได้เช่นกันนะครับก็จะมีผู้เข้ามายื่นมือช่วยเหลือให้ ก้าวไปสู่ของ ทิศทางที่ดีนะครับก้าวออกจากวิกฤตทิศทางการเงินนะครับก็ไปสู่ ของทิศทางที่ดีที่จะมี ความคล่องตัวในเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามาต่อไปนะครับ ก็โอกาสดีๆได้หยิบยื่นเข้ามาให้กับชาวราศีเมษต่อไปนะครับเมื่อ สถานการณ์ของความยุ่งยากขาดแคลนเงินก้าวออกไปแล้วนะครับก็ทิศทางที่ดีของการได้มีโชคลาภมีความสำเร็จในการงานรายได้รายรับที่มีเข้ามาอย่างเหมาะสมนะครับก็ทิศทางการเงินเข้ามานะครับเงินก้อนที่จะมีได้รับสำหรับบางคนที่มีเข้ามานะครับบางคนก็แล้วแต่ระดับความ เป็นรากฐานของแต่ละคนนะครับคนที่รากฐานดีก็มีเงินก้อนโตๆที่เป็นอาจจะมากกว่าคนอื่นที่รากฐานที่ด้อยกว่านะครับแต่ก็เป็นในทิศทางที่ดีที่เป็นก้อนโตที่เหมาะสมแล้วแต่ ระดับรากฐานของแต่ละคนนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีที่มีเงินเข้ามานะครับแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการ มีบ้านมีรถเข้ามาเพิ่มเติมให้เกิดขึ้นสำหรับบางคนได้ด้วยเช่นกันในช่วง9วันนี้นะครับในเรื่องของการที่จะมีบ้านมีรถนะครับบางคนที่มีโอกาสในการที่ คิดอยากจะมีบ้านนะครับก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับหรือใครอยากจะได้รถก็อาจจะมีโอกาสเข้ามานะครับหรือใครที่จะเปลี่ยนรถใหม่ขยายบ้านให้โตกว่าเดิมนะครับหรือซื้อพื้นที่ ที่ทิศทางเข้ามาเสริมเพิ่มเติมไม่มีมากขึ้นก็เป็นไปในทิศทางที่ดีที่จะมีเข้ามานะครับกับการที่จะมีเงิน มีทรัพย์สินเข้ามาในช่วง 9 วันนี้นะครับกับไพ่1ถ้วยที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Queen of Swords นะครับการใช้จ่ายก็จะมีการ วางระบบระเบียบที่ดีนะครับทำให้การใช้จ่ายก็เป็นไปในทิศทางที่ดีบางคนก็อาจจะด้วย ที่ผ่านมาก็เจอกับสภาวะของปัญหาในเรื่องของการเงิน นะครับก็ทำให้มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการควบคุมการใช้จ่ายให้เป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับอะไรที่เหมาะสมควรจ่ายอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ไม่ควรจ่ายนะครับเพื่อเป็นการ สร้างระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับ แม้บางคนอาจจะมีเงินเข้ามามากมายก็ตามนะครับแต่ก็จะคำนึงถึงความปลอดภัย ไว้ก่อนนะครับบางทีที่ผ่านมาก็เป็นบทเรียนให้กับเรานะครับว่าบางที สถานการณ์ของการขาดแคลนเงินนั้นบางทีก็หาที่พึ่งยากนะครับก็ต้องสร้างสถานการณ์ของตัวเองให้มั่นคงไว้นะครับตนเป็นที่พึ่งของตัวเองไว้เป็นหลักไว้ก่อน นะครับเพื่อความคล่องตัวในทางการเงินนะครับเมื่อเงินเข้ามาเยอะก็จริงแต่ก็จะรู้จักในเรื่องของการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นเพื่อความปลอดภัยในการเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ 8เหรียญนะครับ Eight of Pentacles ก็ทิศทางรายได้ที่มีเข้ามาจากความสำเร็จของการงานนะครับ ที่คุณภาพของงาน ที่มากยิ่งขึ้น หรือผลผลิตที่มากยิ่งขึ้น หรือการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ส่งผลให้ทิศทางการรายได้ที่มีเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการ เงินที่มีเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็ทำให้มีเงินหมุนเวียนไหลเวียนมาก คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ งานที่สำเร็จมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ก็ส่งผลรายถึงรายได้รายรับที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และก็ขยันมากขึ้น การขยันมากขึ้นก็ส่งผลให้ รายได้ ก็มีมากขึ้นตามตัวตามความขยันของเราด้วยนั่นเองนะครับ และก็ ห้าถ้วยอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ในเรื่องของการเงินที่บางทีอาจจะจ่ายไปแล้ว หรือสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาทำให้ต้องจ่ายออกไปที่เราไม่คาดคิดก็ได้ อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามหรืออีกแบบหนึ่งก็หมายถึงบทเรียนของการที่ทำให้เรา เจอกับสถานการณ์ของความขาดแคลนเงินนะครับ กับที่ปัญหาที่เคยมีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับ ที่กำลังคลี่คลายออกไปนะครับ และก็ทำให้เราคิดได้ในเรื่องของ ที่มันการสูญเสียการใช้จ่ายออกไปกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เกิดผลประโยชน์นะครับ ที่จะส่งผลให้เราคิดได้ว่าอะไรมันเป็นจุดทำให้เราขาดแคลนเงินให้เจอกับสภาวะของการ ไม่มีเงินที่จะหมุนเวียนในบางครั้งนะครับ ก็จะทำให้เรา เก็บมาคิดนะครับ แล้วก็มาใคร่ครวญแล้วก็วางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินที่ดีต่อไปให้เกิดขึ้นกับเรานั่นเองนะครับ จึงจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่างรอบคอบนะครับ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีที่ควบคุมในเรื่องของรายจ่ายนะครับ แล้วก็รายรับที่มีเข้ามาตั้งจากการงานที่สร้างค่าเงินเข้ามา แล้วก็จากเงินที่เข้ามาเป็นแบบเงินพลุกๆจากโชคลาภเงินก้อนโตๆที่เข้ามาเพิ่มเติม ในช่วง9วันนี้นะครับ ก็ทำให้ชาวราศีเมษนั้นก็มีรายได้รายรับเข้ามาที่ดีที่มั่นคงนะครับ แล้วก็การใช้จ่ายก็รัดกุมมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ ชาวราศีเมษนั้นก็จะ ขยับฐานะไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นความมั่นคงต่อไปในทิศทางการเงินให้กับชาวราศีเมษได้ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะครับ ก็ควรระวังในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนักนะครับ ก็ในเรื่องของ ที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับ ที่ต้อง ควบคุมให้อยู่ในความเป็นระบบระเบียบนะครับ ทีนี้มาเรื่องของความรักนะครับ ความรักของ ชาวราศีเมษบ้างนะครับ ความรักโดยพอประมาณโดยคร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นในรูปแบบใดนะครับ ในความรักความสัมพันธ์ ในช่วง9วันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ Wheel of Fortune ขึ้นมานะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็จะส่งผลไป ในการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะครับ ที่ดีมากกว่าเดิมนะครับ คนที่ความรักความสัมพันธ์เกิดกระต้นกระเต้นเคยมีปัญหาก็จะมีการ เข้ามาทำความเข้าใจมากกันยิ่งขึ้น มองเห็นถึงคุณค่ากันมากยิ่งขึ้น ก็ส่งผลให้ความรักนั้นมีความเข้าใจซึ่งกันและกันเดินไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจที่ดีอบอุ่นต่อกันนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะครับ คนโสดที่บอกว่าบางทีความรักความสัมพันธ์นั้น ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นรักที่มีปัญหาได้เช่นกันนะครับ ที่ต้องระมัดระวังก็คือ บางทีอาจจะไปเจอรักกับคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยไม่เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ หรือบางทีก็ เป็นรักที่มีเรื่องของรักซ้อนรักปิดบังรักที่เปิดเผยไม่ได้ที่อาจจะมีเข้ามา ได้ด้วยนะครับ อาจจะมีการเปิดเผยไม่ได้นี้ก็มีในลักษณะที่ว่า คบกันแล้วก็จะเปิดเผยให้สาธารณะ รู้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้า คบกันก็จะเป็นคบกันในความรักที่คบกันรู้กันแค่เพียงสองฝ่ายเท่านั้นเพียงสองคนลำพัง เท่านั้นนะครับ ที่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้ได้ว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสองคนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นรักที่ เกิดขึ้นที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ปกปิดในเรื่องของการมีคนคบอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไปเป็น รักซ้อนเป็นรักที่ถูกเลือกให้กับใครก็ได้เช่นกันอันนี้นะครับ ก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ ที่บางทีก็จะมีคนคบคนรักอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เปิดเผยให้เรารู้นะครับ ก็จะมีเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับ หรือคนคบก็ จะมีการรู้สึกความหวงหวงในความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็ถ้าเป็นความหึงหวงที่มีเหตุมีผล และก็ความหวงในการที่จะทนุถนอมความคุณค่าให้มีซึ่งกันและกันก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับ แต่ถ้าการหึงหวงที่ ส่งไปในทิศทางที่มากเกินไป แล้วก็ ส่งผลในเรื่องของการ ให้มีความรู้สึกไม่ดีกับอีกฝ่ายหนึ่งก็ โดยไร้เหตุไร้ผลนะครับ ก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้น เกิดปัญหาและมีความทุกข์ได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็จะ มองเห็นถึงคุณค่ากัน มากกว่านะครับ ถ้าว่าเรา มองความรักความสัมพันธ์ที่ความหึงหวงที่เหมาะที่สมที่ควรนะครับ แล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะครับ Queen of Pentacles นะครับก็จะมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับก็ให้เห็นซึ้งถึงคุณค่าของแต่ละฝ่ายนะครับก็จะมีการทนุถนอมในความ มีคุณค่าของแต่ละฝ่ายนั่นเช่นกันนะครับก็ทำให้ทิศทางของความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงนะครับส่วนคนโสดก็บางทีก็อาจจะทุ่มเทอยู่กับการ ทำงานสร้างเงินนะครับพยายามจะเด้งออกมาในความรักความสัมพันธ์นะครับก็คือเดอะซันนะครับ ที่เด้งออกมาก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่บ่งบอกนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ที่ใบแรกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่5ของความรักความสัมพันธ์เดอะซันขึ้นมานะครับก็เป็นการพัฒนาความรักเป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับที่จะให้เกิดขึ้นคนมีคู่ที่คบ ที่ใช้ชีวิตร่วมกันก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะ เกิดการตั้งครรภ์มีทายาทมีบุตรที่จะมีข่าวขึ้นมาได้ในช่วง9วันนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับคู่รักคู่สัมพันธ์ที่มองเห็นถึงคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับแม้ว่าจะมีในเรื่องของการหึงหวงกันบ้างนะครับแต่ก็ ถ้ารู้จักถึงคุณค่าในความหึงหวงก็คือหึงหวงในความรักความสัมพันธ์ไม่ยอมเสียให้ใครนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่รักหวงไว้ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆที่มีคุณค่าต่อกันนะครับแต่ไม่แสดงออกในเชิงที่เป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับกับการหึงแบบหน้ามืดตามัวก็จะส่งผล ให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับถ้าว่าไปคิดระแวงกับบางสิ่งบางอย่างที่ปราศจากความจริงนะครับการหึงหวงที่บางทีการปราศจากความจริงแล้วก็เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกของเราเองก็จะส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์มีปัญหาได้เช่นกันต้องระมัดระวังนะครับกับ ในความรักความสัมพันธ์กับอารมณ์หึงหวง นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเหตุมีผลนะครับสิ่งหลักๆก็คือมองถึงคุณค่าซึ่งกันและกันในความรักกันไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นในทิศทางที่ดีนะครับก็ความรักจะถูกพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับที่ส่งผลให้เกิดความสุขในความรักความสัมพันธ์อย่างมั่นคงนั่นเองนะครับ ก็เป็นทิศทางที่ดีของความรักความสัมพันธ์ในช่วง9วันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลง นะครับส่วนคนโสดนั้นก็ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็บางคนก็ยังหวงในเรื่องของความโสดอยู่นะครับที่ยังไม่ยอม สละความโสดออกไปก็ยังทุ่มเทอยู่กับการ หาเงิน การสร้างงานหาเงินนะครับก็เลยไม่ใฝ่หาในเรื่องของความรักหรือบางคนที่ไปเจอรักที่มีปัญหานะครับที่เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับคนโสดนะครับ ก็อันนี้ก็ดูดีๆนะครับถ้าว่ามันเป็นรักที่มีปัญหา ก็พยายามทำความเข้าใจนะครับรักที่บางทีถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ต้องพยายามหาแนวทางออกนะครับเพื่อจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็น ไปในทิศทางที่ดีต่อไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องใช้เหตุใช้ผลอะไรเข้ามาก็จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีได้นะครับ ใช่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นแล้วก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็เราก็ให้เป็นปัญหาต่อไปอย่างไรก็ตามก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขได้ในทุกรูปแบบของความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าเราใช้เหตุใช้ผลอะไรที่ดีที่ควรนะครับก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เช่นกันนะครับนี่ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีเมษในช่วง9วันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะไม่มีความรักหรือไม่มีใครก็มารักเราก็ตามนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องรักตัวเองไว้เป็นหลักไว้ก่อนนะครับ จะทำให้เรามีความสุขกายสบายใจได้ทุกเวลานะครับอย่าเอาความรักของที่เราปรารถนาจากผู้อื่นให้มาเป็นความทุกข์ของเรานะครับ และก็การงานการเงินความรักของชาวราศีเมษในช่วงวันที่3ถึง11 สิงหาคมนี้นะครับก็โดยพอประมาณนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ